การที่ลูกปิดประตูต่อหน้าเรามันอาจจะบอกอะไรบางอย่างว่าเขายังไม่พร้อมเพราะงั้นต้องจัดการใจตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับคุณพ่อแม่ก็ต้องเข้าใจและยอมรับให้ได้ว่าอารมณ์ลบมันเกิดขึ้นกับเราเพราะงั้นสิ่งที่พฤติกรรมที่เราเห็นต่อหน้ามันเป็นเพียงแค่พฤติกรรมหนึ่งที่ลูกส่งสัญญาณมาให้เรารับรู้ว่ายังไม่พร้อมที่จะคุยตอนนี้
อืม อืมอืม ครับ อืม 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 เวลาเกิดแบบนั้นอ่ะกลับมากับพ่อแม่แล้วอ่ะพ่อแม่โยนแรงกดทับไปให้ลูกหรือเปล่าเช่นเอ้ยน้อยใจอ่ะทำไมไม่เข้าใจเราอ่ะกลับมาแบบท่านี้ก็มีนะครับ
อืม เออ ลูกก็ตะโกนสวนกลับมาแม่ก็ไม่เคยจะเข้าใจหนูเลย
เพิ่ม จริงๆมันก็คือเห็นความต้องการของตัวเองเห็นความรู้สึกนะน้อยใจก็คือน้อยใจแหละมันน้อยใจได้จริงๆคืออยากให้ลูกเข้าใจแม่บ้างมันคือการสะท้อนไปแบบอย่างนี้นะครับในฐานะผู้ที่แบบฟังคู่ชีวิตในครอบครัวก็ได้มันก็คือสะท้อนว่าเราเข้าใจคุณแม่ยังไงบ้างนะครับคือการใช้ empathy เหมือนกันนะ
อืม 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 อืมอืม ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าโอเคไม่สามารถแบบคุยกับลูกได้ในภาวะที่ใจเราไม่โอเคเนี่ยเรายังสามารถที่จะแบบขอการรับฟังจากคู่ของเราก็ได้หรือสามีหรือภรรยาของเราก็ได้ว่าเนี่ยลองทำทุกทางแล้วนะลูกก็ไม่ยอมคุยเลยลองสะท้อนในความรู้สึกของเราให้อีกคนนึงรับรู้ก็ได้เพราะงั้นในเรื่องของการสะท้อนเนี่ยการบอกอารมณ์ความรู้สึกของเราที่ชัดเจนมันจะช่วยให้เราเห็นช่องว่างหรือเห็นบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในใจของเราและสามารถที่จะรับมือได้ด้วยเหมือนกันเทคนิค
อืม อืม อืมอืมอืม อืม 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 อ่า อืม
empathy เนี่ยนอกจากเรื่องของการคุยกับลูกแล้วยังเรื่องของการคุยกับตัวเองได้ด้วยเหมือนกันหลังจากลูกพร้อมคุยแล้วเราจะเข้าด้วย
อืมอืม
empathy ยังไงอยากให้เริ่มจากเข้าใจเรื่องของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ก่อนว่าสิ่งที่ลูกเผชิญอยู่หรือสิ่งที่ลูกเจอมาคืออะไรบางครั้งคนเรามันก็เศร้าได้บางครั้งคนเรามันก็เก็บตัวได้เพราะว่าเกิดความผิดปกติในใจอ่ะมันก็คงแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยใช่ไหมล่ะ
อืม เออ อืม อืมอืม เออ
เพราะงั้นก็ให้อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกผิดได้ถือว่าเศร้าได้เหมือนกันอันนี้เข้าใจ
อืม เออ